เอาแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องของ Solo Channel นะครับ เกมนี้เล่นเป็น Nakroth นะครับผม อ่า เกมนี้จะเปลี่ยนไอเทมชิ้นที่ห้าเป็นทรอยนะครับ เอาไว้กันเพนนะครับ late game เนี่ย ยังไงถ้าเราไม่ออกนะครับ เราโดนเพนแค่แค่ combo เดียว แค่ skill สองกับ skill หนึ่งเนี่ย เราเราตายได้นะครับ ยีนายีนา มาเช็คเฉยๆนะ เข้าฟาร์มก่อนนะ ถ้า Nakroth นะครับจำเป็นต้องบวกจริงๆนะ ต้องเวลสองก่อนก็ได้นะครับ ค่อยไปบวก คิวหนึ่งยกเข้าไปครับ สวยงาม ได้มาหนึ่งตัวแล้วนะครับ กลับมาฟาร์มต่อนะครับผม พยายามเช็ค minimap ไว้บ่อยๆนะครับ เลื่อนดูบ้างอะไรบ้างก็ได้นะครับ เราเข้าป่า ส่วนใหญ่เราอยู่กับ creep ป่าอยู่แล้วนะครับ เราเลื่อนดูได้นะ จะได้รู้ด้วยว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่เราจะไป gank นะครับ เลือดเยอะหรือเปล่า น่าเข้าไหมนะครับ อันนี้ด้วงเขาเพิ่งจบบูมานะ ด้วงกำลังขึ้นบนนะครับ เราสังเกตง่ายๆนะครับไอ้ตรงพื้น ว่าส่วนใหญ่เนี่ย ป่าเดี๋ยวนี้เขาจะแท็กกลางนะครับ ให้เราเช็คดูเลยนะครับ ว่าจังหวะที่มันแท็กกลางเนี่ย ใต้พื้น ใต้พื้นของป่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย เขาได้บูหรือว่าได้เลดมานะครับ ถ้าแกงไม่ได้นะครับ หาหาที่ฟาร์มนะ เข้าเลนกลางก็ได้ครับ ต่อนิดนึง เรามาเอามังกรเล็กก่อนนะครับ ยกยีนาอันตีไปครับ ตามตาม สวย <laughs> ได้ยีนามาสองตัวแล้ว <laughs> ยีนาบอกให้ก่อนนะครับ ฟาร์มเรื่อยๆครับ สวยลิกเตอร์ตาม นั่นแหละครับ เก็บตัวเข้าไปครับ ulti แล้วก็ skill สองออกมานะครับ สวยสวยสวยมาก คลิปสิกเรารวบสวยนะครับจังหวะเมื่อกี้ ฟาร์มต่อครับ แกงได้แต่ก็ต้องฟาร์มด้วยนะครับ ฟาร์มเรื่อยๆครับผม ตอนนี้เราก็ได้โซลิเวอร์มาแล้วนะครับ ไอเทมป่านะ ชิ้นต่อไปก็จะออกเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับ กัก skill ไว้ก่อน กัก ulti ไว้ก่อนนะครับ จริงๆ ulti จะเอาไว้ใช้ใช้รี cooldown skill หนึ่งกับ skill สองซะมากกว่านะ ข้างล่างโดนมาสองตัวกด ulti ครับล้าง skill หนึ่งและ skill สองยกเข้าไปอีกทีนึงได้มาหนึ่งตัวครับ เหมือนด้วงเขาจะ จะกล้าเล่นนะครับ ห้าวไปหน่อยนะครับ จริงๆถ้าเราไม่มี skill เนี่ย เราก็โดนเรียบร้อยเหมือนกัน เราใช้ ulti เพื่อรี cooldown skill หนึ่งกับ skill สองนะครับเมื่อกี้ เราเลยมี skill ไว้ stun ด้วงได้นะครับ ลิกเตอร์เข้าสวยมากเลย ยก ต่อไปครับ เล็กน้อยก็เอา ulti ล้างครับ เพนเพน อืม ยกครับ อืม เฉียดตาย เกือบโดนเก็บไปแล้ว ขึ้นบนขึ้นบน โอ้ยนิดเดียวเอง มันจะมาไหมนะ ไม่เป็นไรครับ ถ้ามันไม่มาเราก็รอกันคลิปนะครับ ถือว่ามากันให้เพื่อนนะครับ <laughs> ลิกเตอร์เราก็บอกว่าให้สอง ulti ล้าง ulti ล้าง skill สองครับตี เฮ้ย ยกผิด เออ เกือบ เมื่อกี้ skill หนึ่งแบบ auto นะครับ มันเลยไปล็อก อ่า มังกรเล็ก skill สองเข้าไปครับ skill หนึ่งยก อืม โดนฝัง เพนเพน กระโดดออกก่อน ฟาร์มต่อไปครับ กลับมาการเล่นกลางก่อนครับผม จะเห็นได้ว่าแก๊งเสร็จนะครับ ก็จะเข้าป่าต่อเลยนะครับ เพื่อ timing ป่าเนี่ยมันจะได้เกิด เกิดตรงตามเวลานะ เราจบ red เราเริ่มจาก blue มาจบ red นะครับ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันจะวน loop อย่างนี้เรื่อยๆนะครับ รอ skill ครับ skill สองเข้าไป skill หนึ่ง ulti ครับ บอดัม บอดัมกดก่อให้นะครับ ฟาร์มต่อไปครับ ได้ Broken Spear มาแล้วนะครับ ยกเข้าไปครับ skill สองไปจ่ายไป เอายี่ เออ ห้าวไปนะครับเมื่อกี้ หิว เห็น ยีนาเลือดน้อยด้วยแหละ พลาดครับพลาด เอาใหม่ ความหิวเป็นเหตุนะครับ สังเกตไม่ยาก <laughs> ฟาร์มเรื่อยๆครับ พยายามหาที่ฟาร์มให้ได้ครับ เงินนำเราก็จะเล่นสบายนะครับ skill สองและ skill หนึ่งยกนะครับ เตรียมล้าง กด ulti เตรียมล้างไว้ ล้าง skill สองและ skill หนึ่งนะครับ ตัดป่าก่อนนะ ฝืน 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 skill สองทีนึง ตีครับ ยก เออ หาเลือดครับ หาเลือดก่อน ก่อนจะไปบวกต่อหาเลือดก่อนนะครับ เราใส่ rune ดูดเลือดมาสิบเม็ดนะครับ มันเลยดูดค่อนข้างไว โอ้ยดวงใหม่แล้ว กด ulti ได้มาอีก ได้กับด้วงมาเยอะมากเลยนะครับ ตานี้ เข้าฟาร์มต่อครับ timing ป่าเราเกิดหมดแล้ว เพื่อนเขาออกันขึ้นกลางขึ้นบนกันไปเรียบร้อยนะ เราย่องหาแยกดันนะครับ เนี่ย skill หนึ่งมัน มันไม่ค่อยจะเป็น ไม่ค่อยจะโดนนะ พอเวลากดแบบ auto นะครับ บางทีมันก็ไปแบบล็อกพื้น กลับมาฟาร์มต่อครับ ตายไปตัวที่สองแล้ว เอ้า เผลอปุ่มกดไปโดนปุ่มอันติ เรียบร้อย กิซิก เนียนกลางครับ เขากำลังพูดอยู่กับข้างล่าง เราเนียนกลางไว้ก่อนครับ จะได้ไหมเนี่ย โอ้ยด้วงด้วงด้วง โอ้ย เรียบร้อย ด้วงเริ่มแรงแล้วด้วยแหละ เมื่อกี้เราก็ ไปกดอันตีอะเนาะ เราเลยไม่ได้ตีป้อมด้วยครับ ไม่เป็นไร มากันเลนบนต่อครับ ครับไปนี่เราก็บอกว่าเน็ตปิงกระตุกนะครับ รอครับ รอจังหวะ รวบสวย ได้มาตัวหนึ่งให้เตะต่อครับ เคน เคน เคนกระโดดมา เออ หลบออกนะครับ กด skill หนึ่ง มั่วแล้วครับ ช็อตนี้มั่วแล้ว ช็อตนี้มั่วแล้ว ย่องออกครับ แล้ว skill หนึ่งยกอีกทีหนึ่งตี เออ ไล่บอลดัมเลยครับทีนี้ ไม่มีตัวไหนให้ไล่แล้วครับ ให้ ให้มันยก stun นะครับ ถือว่าสวยงาม เอ็นเลยครับ ทีนี้เอ็นได้แล้วครับ <laughs> มันดูเหมือนจะเล่นง่ายนะ แต่แบบ damage ด้วงเขาก็แรง แรงเหมือนกันนะ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการเล่น Nakroth ใน rank คอน สี่สิบ ดาว เมื่อกี้ก็คอน สี่สิบ ดาวนะครับ เมื่อกี้ก็เล่นใหม่ก็หล่นไปอีกแล้วนะ แล้วก็ขึ้นมาอีกนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย